สวัสดีครับนะท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา8 ปีใกล้ๆจะ8 ปีแล้วนะครับท่านนายกครับ พอเถอะครับจะไปต่อแล้วครับ นะตั้งแต่ยึดอำนาจมาตั้งแต่ปี57เนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ย มันน่าจะใกล้8 ปีแล้วนะครับหรือเกิน8 ปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเถอะครับ นะท่านประกาศว่าจะไม่ยุบสภาไม่ลาออกเนี่ยหมายความว่าไงตอนที่ท่านยึดอำนาจใหม่ๆก็ท่านก็บอกว่าไม่เสพติดอำนาจ เข้ามาเพื่อบ้านเมืองอีกไม่นานก็จะคืนความสุขให้กับประชาชนนี่จะ8 ปีเมื่อไหร่จะคืนความสุขให้กับประชาชนครับ23 สิงหาคืนความสุขให้กับประชาชนนะครับ แล้วก็ฝากไปถึงอาจารย์มหาลัยต่างๆและพี่น้องประชาชนนะครับไม่ต้องไปตีความอะไรแล้วครับเพราะว่า พลเอกประยุทธ์เนี่ย นะไม่ว่าใครตีความแกรอดหมดเพราะอะไรพรรคพวกแกทั้งนั้นอ่ะ แกยึดอำนาจเข้ามารัฐธรรมนูญก็แกร่างนะสวกับพวกแก องค์กรอิสระอะไรต่างๆก็มาจากสวก็พวกแกหมดอ่ะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปคาดหวังเลยนะครับว่าไม่ว่าในกในขอหรือใครจะมาตีความเนี่ยแกก็รอดครับนะยังไงก็นะ แสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกดีกว่านะครับเพื่อเห็นแก่ชาติบ้านเมืองท่านจะได้เป็นวีรบุรุษนะครับจุกรู